ลุกขึ้น
มามาละ แหลกละเริ่มแหลกละ <laughs> เริ่มแหลกละ
ไฮไฮ
คลิกเพื่อเตรียมพร้อม
ไฮไฮ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำงาน มาครับเริ่มงานบักโซ่มาเริ่มได้เลย
นายเป็นคนจีนเหรอ
ฉันสามารถรับประทานบะหมี่ บาโซหนึ่งอันได้ไหมแน่นอนมันหนึ่งหมื่นสองพัน
แต่
ขอสแกนจ่ายนะ
เพลงเพลง เพลงเกิน
ทำให้เขาดิ
อะไรกดคิวคืออะไร
วางชาม โอ้ยแหลกแหลก มันเป็นตาผีเพื่อนมันจะแลกกับเลือดมึง
โคบาเลต เรียกว่า
มันทำให้มองเห็นผีได้
เฮ้ยเพลงโคตรเพราะ
มันลูกชิ้นยังไงมันเป็นบะหมี่เออ
เพลงโคตรเพราะ
มันเหมือนกินก๋วยเตี๋ยวบ้านเราเลยอะ
ลูกชิ้น
อันนี้มีจอด้วยมีจอด้วยโคตรเฟี้ยวมีจอด้วย
ทำไมมัน เฮ้ยเพลงโคตรเพราะ
ไม่ได้ไม่ได้ยินอะ
ถึงจะฟังไม่ออก
กูไม่ได้ยินอะ
ลองกดเปิดดิกดเปิดที่ลำโพงอ่ะ
ขอบคุณ
เออ ถึงจะฟังไม่ออกอ่ะ
กูขับมอไซค์บึ้นๆออกไปได้เลยปะ
คือประเทศอะไรวะ ไม่มีลิเอ้ยไม่มีกุญแจครับ
เป็นไงเพื่อนมาให้ทำ quest เนี่ยข้างๆเนี่ยกูสามารถทำงานได้ตั้งแต่แสนหกขึ้นไปแต่กรุณาได้รับหนึ่งล้านก่อนจบการทำงานฮิฮิ
โอ้ยปรับเป็นภาษาอังกฤษอ่ะไม่ต้องแล้ว
อันนี้คนเวียดนามไหมของคนเวียดนาม คนเวียดนามน่าจะเป็นคนสร้าง
มีเพลงเวียดนามอะเพลงเวียดนามแบบ If the boss come service him
เออถ้าผีมาให้นั่งเก้าอี้นะเพื่อน
unless you want something better you can end ship from หนึ่ง หนึ่งแสนหกหมื่นรูปี onward but please เอ่ออ่านไม่ออก คืออะไรอะ
นี่เพื่อนไม่ให้อ่านตรงนี้มันมันกดเพื่อน
โอ้ย อ่านไม่ออก
มันกดเป็นภาษาไทยสิ
มันมัน translate อะ
อุ้ยเชี่ยตกใจหมด
Mie baksonya satu, Pak.
จัดบริการลูกค้าทั้งหมดโดยไม่มีข้อยกเว้น
Oke, harganya dua belas ribu ya.
ไม่ไม่รับสแกนไหมครับไม่ไม่รับสแกนครับ <laughs> ไม่รับสแกนครับ ถ้ากูบอกว่าไม่รับสแกนเขาจะต่อยกูไหม
น่าจะ น่าจะไม่รู้
บ้านมึงมีสแกนมาเพื่อนข้าวมันไก่มึง
มีอยู่แล้ว เพื่อนดูดิ
อะไร
ทำไมมันน่าเกลียดอย่างนี้อ่ะ
มันอันนี้เปล่าเป็นตุ้งตุ้งตุ้งบะหมี่ตุ้งตุ้งซับบะหมี่
โคตรเอ๋อ เพื่อนเพื่อนลองเปิดลำโพงดูดิเพลงโคตรเพราะอ่ะ
Mie baksonya satu, Pak.
เฮ้ย
Oke, harganya dua belas ribu ya.
หนึ่งหมื่นสองพันรูปี
โลปีหนึ่งประมาณสามสิบห้าบาทเองเพื่อน เอ้ย ไม่เด็
ก็ถูกอยู่นะ
ไม่สิบสองบาทมันสิบสองบาทหนึ่งประมาณเท่าไหร่วะ ก๋วยเตี๋ยวที่เราตักเนี่ยสิบสองบาทเองนะเว้ย ผมจัดผมจัด มันไม่ได้เยอะจังวะสิบสองบาทบ้านเขาไอ้เหี้ย
กูรู้
มันใช่ปะวะ
มันเฟ้อแบบ
มันคือสิบสองรูปีน่าจะประมาณตกรูปีละ บาทสองบาทเอง ไม่ใช่บาทสองบาทเองต้องเป็นแบบว่า
มันดัดหน้าจอไงอ่ะบนเนี่ย
อะไร
เอฟ ห้า ไม่น่าใช่
นั่งนั่งนั่งวันนั่งเก้าอี้รอเดี๋ยว
กูว่าโจร
เหี้ยอะไร
เนี่ยเลยพี่
เหมือนเด็กออทิสติกอะ
ตาตาตาสาหัว โดนผีหลอกคร
โดันหีหลอกครับ
บ
Mie baksonya satu, Pak.
ไอ อ่านไม่ออก
Oke, harganya dua belas ribu ya.
หนึ่งหมื่นสองพันรูปี
อุ้ยสองหมื่นเจ็ดมีทิปมีทิปให้ทิปด้วย
Ini dikasih tipsnya.
Hidup indah saudara.
เยอะจัด
Makasih banyak.
Thank you very much.
รักเลยคนนี้รักเลย ลุงงี้กูขโมยตังค์คนเมื่อกี้ด้วยดีกว่า คนที่มาขโมยตังค์กูอะ
มีดาบด้วยวะทำไมเราไม่เอาดาบไปสู้มันวะ
ก็งงเหมือนกัน
เพื่อน
ว่า
เนี่ย
เห็นแล้ว
มีดาบด้วย อ่านกดก่อน
ฟังเสียงด้วยนะเว้ยถ้ามีเสียงดังขึ้นมาวิ่งไปนั่งเก้าอี้เลย
ลูกค้าทุกคนเลยอ่ะ สำหรับบะหมี่บักโซ และ เจ็ดพัน
ตกใจหมดเด็กแว้นไอ้เหี้ย
Mie baksonya satu,
เด็ก
sama teh kotaknya satu.
Oke, harganya sembilan belas ribu ya.
ถ้า เห็นเลือดไหลออกมาจากลูกชิ้นให้นั่ง ใช้ดวงตาที่สองของคุณเพื่อตรวจสอบความผิดปกติแต่ใช้ไม่นานเกินไปเพราะอาจจะเกิดเรื่องร้ายแรงกับคุณ
ไม่ตกใจหมดไอ้ที่นึกว่าเด็กแว้นเนี่ยสัส
ไปกันเถอะ
หน้ามีการดูหน้าเป็นคนว่า
คนอยู่นะ
ดูไม่ออก <laughs> การดีนะมึงตอบว่าดูไม่ออกอ่ะ
มีถุงหน้ามาด้วย ไปกันเถอะ
เอ้ากูให้ไม่ได้อะ
เพื่อนซ้อนสาม
ไม่กูให้มันไม่ได้หยิบให้มันเลย แหลกเคี้ยวโคตรแหลกเลยโคตรแหลกอ่ะ ต้องหยิบให้มันไม่ได้วะ การไปหยิบให้มันหน่อยดิ การ
กูไม่อยากทำงาน
ทำ
ไม่รู้อ่ะ ไม่รู้อ่ะทำไมให้ไม่ได้อะ
เอองงว่ะ อ๋อให้น้ำด้วยเหรอ
เครื่องดื่ม เออ
โอ้นึกว่า
ว่าแล้ว
นึกว่ากูบักไปละ
Thank you โอ้ยโอ้ยโอ้ย Hi hi
นั่ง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 
ตกใจหมดเลย กูสาห์จะกดคิวดูว่ามันเป็นผีจริงๆหรือเปล่า แต่มันก็เป็นผีแหละ
เสียงแม่งมาจากไหนก็ไม่รู้
ถามหาแม่มึงอะควายเหี้ย
โอ้โหมึงลืมไปก่อนคลิปเลย
เว้ย เซนเตอร์เซนเตอร์แหละ เราคุยไป มึงงานโดนเผาอ่ะเหนื่อยไหวเหี้ย เจ็ดแม่ ลุกไฟกระจอกขมีอะไร
อะไรวะมันมันเมื่อกี้มันลูกไฟเข้าตากู
ลุกไฟมันพุ่งเข้าตากูเลยอ่ะแล้วกูหันหลังไปมองมันนะไอ้ ว้า เป็นเด็กโดนไฟเผา ไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยพี่ชาวีใส่สูทมาไหม
เฮ้ย
Hari ini aku mau berangkat terbang.
ไอ้นั่นน่ะ
Aku punya banyak stok H P, jadi sini aku mau ngasih kamu H P gratis nih.
ไอ้นั่นน่ะ เฮ้ย แจกโทรศัพท์
โอ้ย
มิสเตอร์บีท
มิสเตอร์บีด
Of course of course over
มันให้นี่มาเปล่ามันให้โนเกียสาม
Mie baksonya satu sama teh kotaknya satu, Pak.
สามหนึ่งศูนย์มาเปล่า
Oke, harganya sembilan belas ribu ya.
ฮะ
กูให้ติปด้วยให้ติปด้วย ห้า หมื่น
Ini dikasih tipsnya.
Makasih banyak.
แม่งหน้าตาเป็นเน็ตไอดอลจัด
Banyak.
กูจะเอาติ๊บทั้งหมดนี้ไปตีกะหรี่
ไอ้เหี้ย
เอ้ย
ช้ำใจมันช้ำใจอ่ะ
<laughs> เออช้ำใจจัดโดนเธอทิ้งเราต้องไปตีหลี่ ไม่ได้โดนเธอทิ้งนะโดนเธอหักอก ไม่รู้มันมีใจด้วยเปล่าไม่รู้เลยไม่ได้ถามเลยว่า
ก็ซื้อของ มึงว่ามันมีอ่ะแบบ
มันมาแล้วผีมาแล้ว
โอ้เพื่อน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 กูนั่งไม่ได้กูอยู่ไกล ขอกดดวงตาพิเศษ
แม่งมันเป็นเสียงนี่แหละ
เพื่อนกูทีไรกูโดนย้ำสแกนตลอดเลยสัตว์ไอ้เหี้ยกูเอามีดฟันปากไม่มีคนฟันอยู่ มีดฟันเห็นแม่ง
มันพูดแล้วว่าตุงตุงซาอัวปะ พูดตุงตุงซาอัวปะ
ตาตาตา เขาจะมองเราเป็นเด็กเจนอัลฟาป่ะ
เออเจนนี่แหละเจนมันไม่ใช่อัลฟาเจนเบต้าเลยเพื่อน
เราเป็น เราเป็นเบบี้
เจนเบต้าเลย
เราเป็นเบบี้
เฮ้ยมีผีมีผี
ผีเพื่อนผีผีผีนั่ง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 
มีผีผีเราเราเราก้มไว้แต่ต้องเราต้องให้
ผีกูกดคิวแล้ว
ไม่ต้องไม่ต้องอันเนี้ยเราต้องให้อาหารเขาแต่ห้าม
Mie baksonya satu sama teh kotaknya satu, Pak.
มอง ห้ามมองเขา
เราต้องให้อาหารเขา
Oke, harganya sembilan belas ribu ya.
ไอสัตว์พูดเหี้ยเลยนะมึงเราต้องให้อาหารเขาเหรอ
ไม่เราต้อง
มันเอาอะไรบ้างนะน้ำมั้ง
อืม
เออน้ำด้วย
มีน้ำด้วย อืม ให้เขาเว้ยเราอย่าไปมองหน้าเขาเลย
เราต้องให้อาหารเขา
<laughs> เขาพูดคำจา
ลูบหัวเลยลูบหัว
Good boy
เขาพูดคำจาอะไรครับปกติ คุณฟอยเยอะ มันจะไม่ดีเอานะขอรับ
เฮ้ย
Mie baksonya satu, Pak.
ตาตาซาฟู
Bayarnya nanti pakai cash ya.
โอเคโคตรพอเลยเพื่อน
Oke.
โอเค
เราไปจัดส่งกินสินค้ากันเพื่อน
เพื่อน
ว่า
ใครสั่งอ่ะ
เราจะลองไปมันมันมีหลาย ending ไงเกมเนี้ย
ใครสั่ง
มันมีกฎว่าว่าห้ามไปข้างนอกอะ
ไม่รู้ไม่มีมั้ง ไม่มีเนาะ ดูไม่เหมือนจักรยานเท่าไหร่
การเพื่อน
มึงไปเลยเพื่อน
หวาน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 
บึ้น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 เอ้ยเอ้ยเพิ่งกดคิว
เอ้ามึงมาด้วยได้ไงเนี่ยกูว่ากูว่ากูก็ไปซ้อนกับใครมานะ
กูมาเลย
เชี่ยเพื่อนว่ากูโดนผี jump scare นะ
กูกูไปลองไว้
เชี่ยโรคจิต
ไม่ใช่นะกูกด
มันแก้ผ้าเพื่อนมันแก้ผ้า
แต่มันไม่ใช่ผี
คนนี้บอกที่เราต้อง
มันไม่ใช่ผีเพื่อน
Here the cat money yeah thank you
กูไปรอที่รถไปละ
เอ้าเฮียเฮ้ยแล้วเออเพิ่งสังเกตหมวกกันน็อกมันโคตรน่ารักเลยหมวกกันน็อกเราอะ
ซิ่งจัด อะไรวะ
มันใส่เป็นหมวกกันน็อกฉลามเลย
มันหยุดทำงานตอนนี้แล้วก็ได้นะ
งั้นหยุดดิ
เรามีเป็นแสนรูปีแล้วนะเว้ย แสนรูปีคือเท่าไหร่
หยุดเลย
หยุดเลยเหรอ
Ending ที่ห้าสิบเจ็ด
Ini baksonya satu, sama teh kotaknya satu, Pak.
Oke, harganya sembilan belas ribu ya.
เออเพื่อน บิดบิดหนีเลยหนีเลย
หยุดแล้วครับ
มึงท้า
ใส่หมวกกันน็อกฉลาม
เออมันท้ามึงท้ากูอะมึงบอกว่าก็กดอยู่ตอนนี้ก็ได้นะเพื่อนกดอยู่เลย มันไม่น่ากลัว มันชอบโผล่โผล่
Ending ที่ห้าทับเจ็ดไม่อยากทำต่อแล้ว
ขอจบคลิปในวันที่นี้นะครับ สวัสดีครับ